เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของหลี่มู่ก็พลันกลับกลายเป็นไม่ชวนมองยิ่งนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเกิดเหตุสงครามระหว่างตระกูลที่ผ่านมาจึงต้องพึ่งพาเยี่ยฉวนในเวลานั้น ทุกฝ่ายจะต้องประสบกับความสูญเสียอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงไม่มากก็น้อยดังนั้นจึงมีกฎที่อนุญาตให้เพียงผู้สืบทอดรุ่นใหม่เท่านั้นที่จะออกมาต่อสู้ได้ด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยลดจำนวนการสูญเสีย แต่ยังทำให้เหล่าผู้สืบทอดรุ่นหลังแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยและเยี่ยฉวนคือตัวแทนจากตระกูลเยี่ยอาจกล่าวได้ว่าเขาคือผู้สืบทอดชนรุ่นหลังของตระกูลเยี่ย และผู้คุ้มกันเหล่านี้ก็ล้วนต่างมีมิตรภาพและความสัมพันธ์ตื้นลึกหนาบางด้วยกันกับเยี่ยฉวนยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ล้วนเป็นที่ประจักษ์ในหมู่คนรุ่นเดียวกันนั่นก็คือความแข็งแกร่งของเยี่ยฉวน แน่นอนว่าหากได้เริ่มต่อสู้แล้วเขาจะกลายเป็นคนบ้าที่ไม่รักตัวกลัวตายขึ้นมาทันทีดังนั้นแล้วผู้คุ้มกันที่มาขัดขวางจะต้องถูกฆ่าหากตั้งท่าว่าจะสู้เป็นแน่แท้เมื่อเห็นว่าหลี่มู่และคนอื่นๆไม่ยอมขยับ เยี่ยกู่ก็จึงพูดขึ้นอย่างไร้ความปราณีเจ้าไม่อยากจะมีชีวิตแล้วหรือไงหลี่มู่สูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อที่จะได้เริ่มคุยกันมาถึงจุดนี้เยี่ยฉวนกลับพูดสวนขึ้นมากระทันหันว่า เจ้าเองก็รู้ดีว่าบรรดาคนของเจ้านั่นไม่ใช่คู่มือข้าเพียงแต่เจ้าไม่กล้าลงมือเองต่างหากในทางกลับกันเจ้าแค่คาดหวังจะให้พวกเขาเคลื่อนไหวทีนี้พอข้าฆ่าพวกเจ้าทั้งหมด เรื่องนี้ก็จะได้ดูใหญ่โตขึ้นเป็นจริงดังเขาว่าเยี่ยฉวนยิ้มที่มุมปากเหล่าผู้อาวุโสตระกูลเยี่ยใช้ชีวิตอย่างแสนสุขสบายเพราะแผนการทุกอย่างล้วนแต่มีทหารรับใช้อย่างเจ้าลงมือทำให้ เหตุใดจะลงมือเองกันเป็นเล่าเมื่อได้ยินดังนั้นหลี่มู่และทหารคนอื่นๆต่างก็มีสีหน้าไม่สู้ดีเยี่ยกู่คนนี้คงคิดจะใช้พวกเราเป็นเบี้ยละสิท่าเยี่ยกู่จ้องเยี่ยฉวนเขแมงก่อนจะกล่าวเยี่ยฉวน วันนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหากเจ้าอยู่ในระดับต่ำเจ้าอาจยังมีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วันแต่น่าเสียดายนักเจ้านั้นช่างไม่มองการไกลเอาเสียเลยตรงจุดนี้นี่แหละ ที่ทำให้เจ้ายังคงอยู่ด้วยความโง่งมหยิ่งผยองต่อไปเจ้าจะต้องเจ้าสุนัขเฒ่าเมื่อมาถึงจุดนี้เยี่ยฉวนพลันเอ่ยขัดเยี่ยกู่ขึ้นทันทีเจ้าเป็นคนจัดการยกน้องสาวข้าให้แต่งงานกับเจ้านั่นใช่หรือไม่ เยี่ยกู่กล่าวตอบใช่แล้วเป็นความคิดของข้าเองเจ้าจะทำไมเยี่ยฉวนเกรี้ยวกราดขึ้นมาในทันใดข้าสาบานต่อฟ้าดินเอาไว้หากใครคิดร้ายต่อข้าและเยี่ยหลิงข้าก็จะกำจัดมันผู้นั้นเสีย น้องสาวข้าอายุเพิ่งจะได้เพียงสิบสองปีเท่านั้นและสำหรับเจ้าสุนัขเฒ่าที่มันกล้าคิดสกปรกต่อนางข้าจะส่งมันไปลงหลุมเสียเดี๋ยวนี้เมื่อพูดจบเยี่ยฉวนก็พลันกระทืบเท้าขวาเป็นสัญญาณจู่โจมปัง พื้นหินสีฟ้าข้างใต้เท้าของเยี่ยฉวนระเบิดขึ้นชายหนุ่มกระโดดปราดเดียวไปถึงตัวเยี่ยกู่ราวกับเสือที่หิวโหยรอขย้ำเหยื่อเมื่อเห็นสถานการณ์ดังนี้สีหน้าของเยี่ยกู่พลันเปลี่ยนไปในทันที เขาไม่คิดว่าเยี่ยฉวนจะกล้าลงมือเนื่องจากตนเองเป็นถึงหนึ่งในผู้อาวุโสตระกูลเยี่ย เยี่ยฉวนเจ้าต้องการจะก่อกบฏเยี่ยกู่ไม่มีเวลาให้คิดมากมายนักเขาหมอบลงและก้าวถอยไปข้างหลังในขณะที่มือขวากำหมัดเวลาต่อมาเขาก็พุ่งไปข้างหน้าหมัดทลายภูผา นี่เป็นศิลปะการต่อสู้ขั้นต้นของตระกูลเยี่ยหมัดทลายภูผา ในเวลาเดียวกันหมัดของเยี่ยฉุนก็ได้สวนมาในระดับเดียวกันกับเขาปางสองหมัดชนกันสีหน้าของเยี่ยกูพลันเปลี่ยนไปอีกคราด้วยเนื้อหนังบนมือขวาของเขาแตกยับเลือดไหลซ่านกระเซ็น ก่อนที่เยี่ยกูจะทันได้ตอบสนองเยี่ยฉวนก็พุ่งเข้าใส่แล้วระเบิดพายุหมัดเข้าที่หน้าท้องของเยี่ยกูอย่างรวดเร็วอาก้อนเลือดเต็มปากเต็มคำพุ่งออกมาจากปากของเยี่ยกูลำตัวโก่งงอกระเด็นไปด้านหลัง เมื่อร่างของเยี่ยกูกระทบลงกับพื้นเยี่ยฉวนก็พลันพุ่งตัวตามก่อนจะยกเท้าขึ้นเหยียบเต็มยอดอกเยี่ยกูได้แต่จับจ้องที่เยี่ยฉวนอย่างไม่เชื่อสายตานี่มันเป็นไปไม่ได้ เหตุใดหมัดทลายภูผาของเจ้าถึงได้รุนแรงนักนี่เจ้าแม้ว่าเขาจะเป็นผู้อาวุโสที่รับผิดชอบดูแลความเรียบร้อยภายในของตระกูลเยี่ยความแข็งแกร่งอาจไม่มากนักแต่ก็เทียบเท่าขั้นภาษาลมปราณ นี่ต่างหากที่ทำให้เยี่ยกูประหลาดใจว่าเหตุใดเขาจึงได้พ่ายแพ้ให้กับเยี่ยฉวนด้วยการโจมตีภายในหมัดเดียวเยี่ยฉวนตบไปที่หน้าของเยี่ยกูเต็มแรง เจ้าสุนัขเฒ่าที่ใช้ชีวิตสุขสบายหรูหราอยู่ในตระกูลเยี่ยมาโดยตลอดหมัดทลายภูผาของเจ้ากลับอ่อนด้อยไม่ต่างอะไรจากหมัดของเด็กไม่รู้ประสาช่างน่าสมเพชนักเยี่ยกูจ้องเยี่ยฉวนจนตาแทบจะถลนออกมานอกเบ้า เจ้ากล้าลงมือกับข้าเยี่ยฉวนตบลงไปที่หน้าของเยี่ยกูอีกครั้งข้าจะหวั่นเกรงสุนัขเฒ่าอย่างเจ้าไปเพื่ออันใดใบหน้าของเยี่ยกูปูดบวมไม่เหลือพื้นที่ว่างเยี่ยกูร้องโผงผางออกมาด้วยความขายหน้า พวกเจ้ายืนนิ่งกันอยู่ทำไม อีกด้านหนึ่งหลี่มู่และคนอื่นๆพากันเกิดอาการลังเล หากเราตีเขานั่นจะเป็นการเริ่มต่อสู้ท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่าทุกคนในที่นี้ไม่ใช่คู่มือของเยี่ยฉวน เจ้ากล้าดียังไง ในขณะนี้เสียงกรุ่นโกรธแผดดังออกมาอยู่ไม่ไกลทันทีที่ได้ยิน ทุกคนก็พลันหันไปมองตามต้นเสียงนั่น เป็นผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยที่กำลังรีบร้อนเดินเข้ามา ทางด้านหลังเป็นเหล่าผู้อาวุโสและผู้คุ้มกันของตระกูลเยี่ยจำนวนทั้งหมดที่มีเยี่ยหลิงรีบเข้าไปใกล้เยี่ยฉวน มือเล็กๆคู่นั้นดึงชายเสื้อของเยี่ยฉวนอย่างเอาเป็นเอาตายพลางละล่ำละลักท่านพี่ ท่านต้องวิ่งแล้วหนีรีบหนีไป เยี่ยฉวนจับมือที่สั่นเทาของเยี่ยหลิงไว้และพูดอย่างอ่อนโยน เจ้าไม่ต้องกลัว เยี่ยหลิงร้องไห้ทันที ทั้งหมด ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้าเอง ท่านพี่ ข้าทำให้ท่านต้องเดือดร้อนข้าข้ามันเป็นคนไร้ประโยชน์จริงๆ ข้าขอโทษ เยี่ยฉวนระบายยิ้มอ่อน เจ้าอย่าได้กังวลไปหากผืนฟ้าร่วงหล่นมาพี่ของเจ้าจะยืนค้ำมันเป็นคนแรก เยี่ยฉวนพูดแบบนั้นขณะมองไปที่ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยพลางยิ้มเยาะ ขอให้ท่านผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยจงมีแต่ความสงบสุข ข้าขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับเรื่องโกลาหลที่เกิดขึ้น หากข้าขอให้ท่านลืมเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนี้ไปท่านจะว่าอย่างไร ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยโกรธจัดจนเริ่มหัวเราะออกมา เจ้าขอให้ข้านิ่งเฉย ลืมมันไปเสีย เยี่ยฉวนเจ้ากำลังฝันกลางวันอยู่หรืออย่างไร นี่เจ้า เยี่ยฉวนไม่รอช้าเขาขยับปลายเท้าจากยอดอกขึ้นไปเป็นลำคอของเยี่ยกู่ทันทีทันใด กรอบเสียงกระดูกหักดังลั่นเยี่ยกู่ตาค้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ แต่สุดท้ายแล้วประกายมีชีวิตในแววตาของเยี่ยกู่ก็จางหายไปทุกคนยืนนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับเยี่ยฉวนมองไปยังผู้เฒ่าตระกูลเยี่ย ถ้าท่านไม่อยากอยู่อย่างสงบสุขแล้ว งั้นก็ประมือกับข้าแบบตัวต่อตัว เยี่ยฉวนเดินตรงไปยังผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยท่ามกลางสายตาของผู้คนนับไม่ถ้วน ท่านผู้เฒ่าตัวข้าในฐานะชนรุ่นหลังขอบังอาจท้าสู้ และท่านคงจะไม่ปฏิเสธคำขอนี้ใช่หรือไม่